วานน้องหมว้ย
ใช่แล วนะคะ เมื่อวานเป็นการเปิดตัวพีเป็นรสใหม่เลยนะคะ
ค่ะ ใช
รสชาติใหม่เป็นรสชาติที่แบบณเดชน์
่
ญาญ่า
อ่า
เป็นรสชาติที่ชื่นชอบ แล้วก็เหมือนแบบคิดสูตรกันเองนะคะ
ค่ะ
ลาบ
อ่า
ซึ่ง
ทอด
มีคุณแม่
ลาบทอดนะคะ ของณเดชน์เนี่ยจะเป็นลาบทอด เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็แม่
ค่ะ คนอีสานบ้านเฮา
แก้วชอบทำลาบทอดให้
ชอบกินลาบ
ลาม
ส่วนน้องญาญ่าน้องย่าบอกว่าน้องเป็นคนนอร์เวย์ แล้วก็ที่นอร์เวย์เนี่ยคือรู้กันว่าแซลมอนอ่ะเป็นอะไรที่แบบขึ้นชื่อมาก
ค่ะ อร่อยมากใช
อร่อยที่สุดอะไรอย่างนี้แล้วน้องก็กินมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ
่
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะได้รสชาติใหม่ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ไอ้ย่าหอมมากอ่ะ
ใช่เนาะเอวเล็ก
โฆษณาตอนนี้รู้สึกว่าเริ่ม on air แล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ ได้ดูอยู่
เขาจะมีหนังสั้นด้วยนะพี่แจ๊คคือทำหนังสั้นมาทั้งหมดประมาณ
ค่ะ ใช่
5 นาที
คือเมื่อวานนี้เขาเปิดตัวที่โรงหนังด้วยไงอืม
ใช่คือคนที่อยู่ในโรงหนังอ่ะก็จะได้ดูแต่ว่าเขาไม่ให้เราถ่าย เพราะว่า
ค่ะ
หนังสั้นจริงอ่ะยังไม่ได้ on
ยังไม่ออน
ใช่
วันที่ 14 ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
ใครคิดถึงก็
14 พฤษภาคมค่ะ
ใช่ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็
วันอังคาร
แคมเปญนี้จะบอกว่ามีการร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
สามารถเข้าไปทายกันได้ว่าชอบรสไหนชอบลาบทอด หรือชอบ
อืม
แซลมอนครีมชีส
อยากกินนะเดชน์ทำไงคะ
อืม
ไม่อยากกินเล
อยากกินนะเดชน์ก็ไปซื้อ
ต้องบอกยาย่าก่อนปะคะ
ลาบทอดกินก่อนก็ได้
ต้องบอกยาย่า
แซวเล่นนะคะ
โฆษณาตัวนี้ได้สองแม่แม่มาเล่นด้วยนะ
ใช่ซึ่งก็จะได้เห็นคุณแม่แต่งหน้าแต่งตานะคะ
ใช่
ต่อไปใครไปงานจะได้ไม่ต้องเบียดคุณแม่
แม่ปลาสวยมาก
จะบอกว่า
แม่ปลาสวยอะแบบหน้าเป๊ะอะ
คือแม่แก้วเราชินในลักษณะการ
ค่ะ
เขาแต่งหน้าบ่อย
โอเคเห็นแม่
เคยออกงานอะไร
แล้ว
แต่แม่ปลาไม่เคยแต่งหน้าเลย
เงี้ย แต่งเต็มแล้วสวยคือคุณแม่ปาเขามีพื้นฐานที่ดีนะคะ ลูกสาวเลยออกมาสวยจริงๆ
มีไม่นานนี้
อ่า
ตาคมแต่งออกมาแล้วแบบเฉียวกันเลยนะคะ
สวยสวยเมื่อวานจะบอกว่าเมื่อวานนะคือแบบแฟนคลับอะเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ด้วยนะ
ณเดชน์เดียวอะ ค่ะ
คือแบบกรี๊ดกร๊าดกันตลอดเวลาพี่แจ๊คคือมันมี
มันฟิน
ฟินแบบ
ฟิน
คือแป๊บเดี๋ยวแป๊บก็ฟินเดี๋ยวแป๊บก็ฟินคือแบบโอ๊ยฟินจริง
มันมีฉากฟิน พี่ณเด ชน์เอ้ย
ฟินตลอดเวลาจริงๆแล้วก็พี่โอปอก็
ค่ะ พิธีกร
เนี่ยคือแบบชงเต็มที่
ใช่สัมภาษณ์เดียว
ไปดูสัมภาษณ์แล้วกันนะคะ ก็มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยคือณเดชน์เนี่ยเล่นอินสตาแกรมเล่น IG นะคะ โดย
ไฟแมนฟรี เนี่ยมีคนบอกมาว่าฉันเล่นว่าไฟแมนฟรีแต่แล้วก็เป็นการแบบ
หรอ
private ข้อมูล
ใช่ใช่คือเหมือน
แล้วก็ภา พโปรไฟล์เนี่ยเป็นภาพแบบว่าเล่นสเก็ตบอร์ดแต่เป็นแบบภาพอนาถ
คือเหมือนกับว่าเหมือนว่าตั้งเป็น
มีคนบอกอ่ะ
private แล้วก็เอาไว้แบบไปส่องคนอื่นๆ
ค่ะ
แล้วก็มีคนบอกว่าแบบเข้าไปคอมเมนต์ญาญ่าแบบมีเป็นรูปหัวใจมีเป็นรูปแบบ
แล้วก็มีคนเมาด้วยว่าจริงๆแบบว่าตามขวัญอุสามณี <laughs> ดูขวัญตลอดอะไรเงี้ย
หรอตามขวัญด้วยเหรอ
อันนี้คนเล่าให้ฟังค่ะแฟนคลับ
นะคะก็ถือว่ามาแก้ข่าวกันไปนะคะซึ่งเราได้สัมภาษณ์ญาญ่าก่อนเดี๋ยวเปิดสัมภาษณ์รวมใช่ไหมณเดชน์ญาญ่ารวมกันนะคะพูด
ไฟแมนฟรี ค่ะ ค่ะ
อ่า
ถึงเลแล้วก็เปิดญาญ่านะคะสัมภาษณ์ญาญ่านี่แหละเรื่องพี่ไม้ด้วย
ค่ะ
อ่า
นะคะ แล้วก็มีเรื่องอินสตาแกรมของพี่ณเดชน์ด้วย
ตอนนี้มีจิ้น
ค่ะ
ไหมยาย่าด้วยนะ
จิ้นไหมจิ้นไหมแต่คือแฟนคลับ
ค่ะ
NY ก็หลายคนก็แอบ anti พี่ไม้เบาๆนะอ๋อ
นะคะ
เมื่อวานนี้
ตีเลย
คือไม่รู้ไม่ได้แอนตี้แต่ถามว่ามันจิ้นไหมเราไม่ได้จิ้นก็คือเมื่อวานมีคนมาตามอินสตาแกรมแล้วบอกว่า
เราไม่จิ้นไง
อ่า
love ยาย่าไหม
อ่า
เราก็เลยกดเข้าไปดูคือปกติแบบ อยากจะบล็อกก็แบบว่า
บอกเราทำไมเรา NY ปะ
แต่ก็แบบ
เออ
แต่ก็
แต่ชอบตอนที่ทางโชว์นะ
เข้าใจอยู่
อลังการมาก
น่ารักน่ารักเมื่อวานแบบยา
อีสานเนอะ
ย่าร้องเพลงเป็นเพลงแบบน่าจะเป็นเพลงประเทศเขาอ่ะแบบน่ารักมาก
อ๋อนอร์เวย์นอร์เวย์เออ
ณเดชน์ก็ร้องอีสานบ้านเฮานี่แหละ
เนี่ยใส่เสื้อแบบลายผ้าขาวม้าเลยนะจ๊ะเออนะคะ
ฟินจริงไหมจริง
ค่ะเพราะแล้วเราไปดูภาพบรรยากาศเลยดีกว่านะคะ
ยาย่าน่ารักอ่ะ
ดูภาพบรรยากาศดูสัมภาษณ์รวมแล้วก็สัมภาษณ์เดี่ยวของแต่ละคน จัดยาวไปอย่าลืมตอบคำถามด้วยละกันนะคะญาญ่าณเดชน์จะมีละครคู่กันเรื่องอะไรจัดไปเลยค่ะ
ยาย่าจะเซิงแล้ววะ
น่ารัก
จริงๆแล้วต้องบอกว่าอาหารอีสานที่จริงๆแล้วคุณแม่ทำให้ทานบ่อยก็คือลาบทอดชนิดหนึ่งเป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่ทำให้ทานบ่อยรู้สึกว่า
ค่ะ
มีความมีกลิ่นหอมของข้าวคั่วซึ่งใจที่จะนำเสนอรสนี้กับเลแล้วก็นำเสนอรสนี้ให้กับแฟนๆทุกคนครับ
ก็เลยกลายเป็นลาบทอดของณเดชน์ค่ะแม่นแล้วเจ้า
แม่นแรก
ครึ่งนอร์เวย์นะคะ <laughs> แล้วอย่างที่อุ้ย
เอ็นดู ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่รู้กันนะคะแซลมอนเป็นแบบที่นอร์เวย์แซลมอนจะอร่อยที่สุด
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คุณแม่ก็ทำแซลมอนให้กินตลอดแล้วเป็นแบบชิ้นปลาเป็นมื้อที่แบบชอบกินที่สุด
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารทีละอย่างกันดีกว่าตรงนี้ที่เราวางไว้มีข้าวคั่ว
จริงๆก็ มีข้าวคั่วครับมีกระเทียมทอดนะฮะมีพริกป่นครับผมและนี่ก็คือเกลือนะฮะเป็นเกลือ
ค่ะ พริกป่น original มาก ค่ะเป็นเกลือเกล็ดใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาดูยาย่าปรุงตอนนี้มาที่พี่ณเดชน์ปรุงน้ำลาบกันค่ะ
นะครับผมแล้วก็ โอเคแล้วก็ ช้อนดีกว่า
Let's go
ใส่ข้าวคั่วนะครับผม
ซาลู
เต็มช้อนนะคะ
เต็มช้อนนะฮะโอเคครับ
ฉันไปยืนฝั่งนู้นท่าจะดี หมูพี่ขอลงไปนั่งด้วยณเดชน์ขยี้พริกด้วยมือเปล่าค่ะ มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่
น่าภูมิใจ
พี่ภูมิใจมากกับเรื่องนี้ ฉันตกใจพูดเลย
โอเค
ถ้าดูใน โถภาชนะของณเดชน์ดูจริงจังมากเพราะว่า
ครับ
ดูจริงจังดูทำเป็นดูไม่ใช่หยอดแหย่แน่ๆ
นี่ดูวิธีบีบมะนาวสิคะสุดยอดมากเลยครับ
พี่ประทับใจณเดชน์ มันสุดยอดยังไงลูกอันไหนไมโครเวฟไหนดีคะ
นี่อันนี้ก็ได้ครับ
นะ เดี๋ยวอะไรที่เกี่ยวกับกัมมันตภาพอะไรเดี๋ยวพี่จัดการเองลูกณเดชน์เป็นสมบัติของชาตินะลูกณเดชน์
โอเค
ปรุงเครื่องปรุงเข้าไปในแซลมอน
อ๋อหมักเข้าไปใช่ไหมลูกเอ็นดูที่เรียกหมักว่านวด
หมักเข้าไปใช่
เอ็นดูคุณแม่น้องเอ็นดู ชอบจังหวะการเกิดชากลงไปอย่างนี้นะ นี่ปากค่ะ ดูมืออาชีพ ปกติทำอาหารบ่อยไหมคะน้องยาย่า
ใช่นะคะ จริงๆหนูชอบทำอาหารค่ะแต่หลายๆครั้งกินไม่ได้
เดี๋ยวแก้ให้น้องดีกว่าพอดีน้องใส่ครีมไปเยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องใส่เกลือไปเยอะนิดนึง
หนู กลัวขอบคุณค่ะพี่ณเดชน์ อ๋อ ลืมไม่ได้นะคะ สิ่งที่มันจะทำให้กลมกล่อมจริงๆเลยค่ะ
มันคืออะไรลูก
พริกไทยค่ะ
พริกไทย
ใช่ไหมคะยาย่าลูก
จริงๆค่ะ
จริงๆค่ะลูก
อยากจะชิมไหมคะ
เวฟก่อนเนาะ พี่ก็ เนาะเข้าใจกันนะเดี๋ยวเราเวฟ มีอะไรจะช่วย
ไม่มีพี่ผมก็เงียบเหมือนพี่อะ
เหมือนจะช็อกแต่ก็ไม่ช็อกแต่ก็ช็อกน่ากินจังเลยลูก
ตายแล้ว
จะอร่อยกว่ากันค่ะพร้อมแล้วพวกเรานับ1 2 3เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือเมนูของความรักของทั้งคู่กลางเวทีเลยค่ะเด็กๆจะมีทีมงานนะคะสตาฟของเราเดินแจกค่ะทุกท่านในที่นี้จะได้ชิมเลไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งท่านจะได้ชิมทั้งสองรสเลยทั้งลาบทอดแล้วก็แซลมอนครีมชีสด้วยแม่แก้วและแม่ปลานะคะ
นี่เลย ครับผม
เดี๋ยวเราจะถามไถ่แต่ก่อนอื่นแล้ว เป็นยังไงคะแม่แก้วแม่ปลาอร่อยไหมคะ
แซ่บไหมแซ่บไหม
แม่ปลาอร่อยไหมคะ
อร่อยกลมกล่อมค่ะ
กลมกล่อมนะคะแล้วทำไมทั้งสองท่านถึงตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้คะ แม่ปลาตอบก่อน <laughs> เพราะแม่ปลายิ้ม
ได้ทำงานกับลูกค่ะ
โอ้ยแล้วแม่แก้วล่ะคะทำไมตัดสินใจเล่นคะแม่
กลายเป็น acting coach กันไปอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แม่ก็จะแบบตื่นเต้นเวลาเจอหน้ากล้องก็จะแบบ dialogue ก็จะไม่ถูกบ้างพูดผิดขัดกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี
ใช่ค่ะพยายามเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ
ได้
ดูเสื้อลายสก๊อตสีฟ้าค่ะ
เอาผ่านมาบ้างไหมเนี่ย
ถือกล่องมาด้วยนะคะถือกล่องมาด้วยค่ะ
นี้ก็มาแบบว่าเปิดตัวพร้อม2พรีเซนเตอร์ใหม่เลยกับคุณแม่ด้วยของพวกเรานะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ของโฆษณาแล้วก็เป็นแคมเปญที่ขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
ชื่อได้ว่าเป็นแคมเปญที่ เราทั้งสองคนเป็นคนคิดรสเองก็เป็นความภูมิใจนะก็เลยเป็นแคมเปญว่ารสนี้ที่ภูมิใจนั่นเองกับเลใช่ครับผม
ใช่
ร่วมงานกับคุณแม่เป็นไงบ้างคะสองคน
เขินกันไหมคะ
เขินค่ะคือตอนแรกนึกกะว่าจะแบบโอ๊ยได้แบบแกล้งแม่ได้ทำนู่นนี่นั่นแต่ไปไปมามาเขินเองตื่นเต้นเองใช่ซีรีส์ของนั้น
ก็ซีเรียสเหมือนกันนะ เพราะว่า
ค่ะ
แต่ก่อนเคยมีแต่ผู้กำกับมีแต่รุ่นพี่ที่แบบว่าเราแบบว่าต้องคอยเรียนรู้จากเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องมาคอยสอนคุณแม่เราเองอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีฮะก็ทำให้เหมือนกับ
สนุก
มีความสุขอ่ะ
สอนยากไหมคะสอนแม่เหรอ
ก็ไม่ยากนะฮะไม่ยากนะก็ส่วนมากเป็นเรื่องของ พวกบทมากกว่าอะไรเงี้ย่ที่จะลืมๆกัน
ใช
เมื่อกี้ดูแล้วคุณแม่
อืม
acting ดีมากเลย
ใช่แม่แบบเล่นน่ารักกันมากเลยค่ะซึ้งซึ้งเป็นแบบ
<laughs> ใช่ฮะ ขอบคุณครับ
เป็นหนังสั้นที่ซึ้ง
เกลี้ยกล่อมกันยังไงคะคุณแม่ถึงยอมใจอ่อนมาเล่นด้วย
อันนี้ต้องไปถามแม่ๆทั้งสองคนนะฮะว่าเขาคิดกันยังไงเขามาเล่นอะไรเงี้ยจริงๆก็เหมือนกับทางเลก็คงจะเสนอไปอะไรเงี้ยก็คุยกันเลยฮะผู้ใหญ่คุยกันว่า
อืม ใช่
อะไรเงี้ยว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่น่ารักดีอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการสื่อถึงเรื่องของครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารักแล้วน่าจะเป็นแบบตัวอย่างที่ดี
อืมใช่ใช่
ใช่ค่ะ
พอได้ดูแล้วจะเหมือนยิ่งตอกย้ำภาพ
ใช่
ว่าเป็นแบบครอบครัว
ของการเป็น
อ
เดียวกัน
ไม่ไม่ค่ะไม่หนูว่ามันเผอิญที่เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์
ืม ใช่ใช่
แล้วยังไงแบบมันก็ต้องเป็นเราสองคนที่แบบครอบครัวทั้งสองอะค่ะก็ไม่ได้เกี่ยวว่าแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม เพราะว่าคุณพ่อไม่ยอมเล่น
ใช่พ่อไม่ยอมเล่นค่ะ
พ่อไม่ยอมเล่นด้วยอะไรเงี้ย
หนูเขินเล่นงะเล่นกับพี่ณเดชน์
พี่3 ปีแล้ว
โอ๊ย
อ๋อ ก็ไม่หรอกนะฮะ
อืม
ครับ
เป็นปีที่3แล้วเป็นยังไงบ้างคะกับเล happy
ดีครับดีครับ 3 ปีแล้วก็ต้องขอบคุณเลฮะที่ยังไว้วางใจพวกเราอยู่อะไรเงี้ยฮะก็ดีใจมากๆที่
ที่สนุก
ยังดูแลพวกเราดีมากแบบนี้เหมือนเดิมเราก็อยากจะขอบคุณทางเลมากๆด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ
นอกรอบแม่ก็สนิทกันดูเหมือนจับไม้จับมือกันเมื่อกี้นี้
อืมก็ผู้ใหญ่ฮะพี่ผู้ใหญ่ก็รู้จักกันไว้ไงครับ
อืม ใช่ค่ะ
ได้ฮะก็สำหรับหนังสั้นนะประมาณ5 นาทีนะครับจากเลนะฮะซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวความรักความอบอุ่นแล้วก็เรื่องของความอร่อยจากทางเลนะครับผมก็จะ
วันที่ 14วันที่14
เปิดให้ชมกันวันที่ 14 นี้นะฮะใน Facebook ของเลแฟนเพจของเลครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วย
ทาง Facebook
เป็นหนังสั้นเลย
เป็นหนังสั้นเลยครับเป็นหนังสั้นแล้วก็
<laughs>
มีแคมเปญนะฮะดีๆนะฮะจากทางเลสก็คือให้ทายว่ารสไหนขายดีที่สุดระหว่างรสลาบทอดของผม
แบบแล้วก็แซลมอนครีมชีสของญาญ่าค่ะ
ใครทายได้แบบว่าเป็นผู้โชคดีก็มีสิทธิ์ลุ้นไปดินเนอร์แบบ exclusive กับผมและน้องญาญ่าแล้วก็แม่ๆทั้งสองด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า1
มี
ล้านบาทต่างหาก
แล้ว
ลองร่วมสนุกกันดูใน
ตกลงรสไหนอร่อยกว่ากันบอกกันได้ยังคะ
จริงๆก็โอ้ผมก็ต้องบอกว่ารสผมอร่อยอยู่แล้วครับ
ใช่ก็
คิดกันขนาดนี้
ไม่ยอมเพราะว่าของหนูว่าอร่อยกว่าเพราะว่าเป็นรสชาติที่เราคิดเองแล้วก็ภูมิใจในแบบในรสชาติที่เราแบบคิดมา
เปิดแคมเปญไป3
ฮะ
วันแล้วได้ข่าวว่ามีผลตอบรับที่ดีมากๆนะฮะตอนนี้ก็มีคนร่วมโหวตกันเยอะมากๆพอสมควรครับ ครับผมไงก็ฝากด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
แล้วเดย์ค่ะล่าสุดเห็นมีแฟนคลับคนหนึ่งออกมาพูดว่าเราอะเล่นอินสตาแกรมแต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อเราแบบเหมือนไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเล่น
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นเลย
เหมือนคนเห็นว่าแอบไปเม้นตอบโต้กับยาย
มีแต่ แฟนคลับที่ทำให้เองอะไรเงี้ยใช่
ที่เป็นตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เขาเล่นเป็นเรา
ก็เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับที่ทำให้เลยก็จะมีอัปโหลดรูปอะไรเงี้ยฮะ
เพราะอะไรเราถึงไม่เล่นนะคะ
ก็เล่นแล้วเป็นปัญหาก็เลยไม่ค่อยเล่นครับผม
เพราะว่ากูเป็นปัญหาหรือเปล่าคนก็เลยคิดว่าเราต้องแอบเล่นแน่ๆเพราะเป็นวัยรุ่นไงแต่ว่าไม่อยากแสดงตัว
อาจจะมีส่วนครับอาจจะมีส่วน
แต่ยืนยันว่า
ดูเอาของคุณแม่อะไรอย่างงี้ก็ไปดูของน้องญาญ่าไหม
ดูหมดทุกคนนะฮะ ดูหมดทุกคนเพราะแม่ก็ follow หลายคนเหมือนกันเลย
หมาใครก็ดูหมดเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เคยคิดอยากจะมาร่วมแชร์ความภาพกับเขาบ้างเหรอคะ
จริงๆก็มีนะฮะแบบผมไปไหนก็มีคนอัพลงอินสตาแกรมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่คิดจะเล่น
เราเป็นคนไม่ชอบอะไรโซเชียลอะไรอย่างงี้อยู่แล้วหรือเปล่าโนเทค
ใช่ คือผมอยู่ให้คนอยู่ในที่ที่คนรู้และเห็นผมมาค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าบางทีแบบเราไปไหนมาไหนก็จะแบบว่า มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
โดนห้ามหรือเปล่าคะว่าไม่ให้
ไม่โดนครับเขาแฟนคลับคงอยากให้ลงมากกว่าอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าพี่ณเดชน์ไปไหนณเดชน์ไปไหนบ้างอะไรเงี้ย
ที่บอกว่ากลัวเป็นปัญหาอะไรที่เรากลัวค่ะ
ก็หมายถึงว่าปัญหาปะปายครับเดี๋ยวบางอย่างเช่นเหมือนข่าวอะไรพวกนี้มันก็มีมาแบบบางทีเห็นหลายอย่างนะในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันไม ไม่ใช่แค่อินสตาแกรมมันหลาย ๆ อย่างใน Facebook พวกของโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ยมันตามมาด้วยปัญหาก็เลยไม่เล่นดีกว่า
จริงๆก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าเราอะเล่นแต่ว่าเหมือนพอเราเข้าไปตอบเราแฟนคลับมาบอกว่าเราเป็นตัวปลอมเราก็เลยโกรธก็เลยเลิกเล่น
ไม่มี
ทวิตตรง
ไม่โกรธไม่มีเลยครับ
แต่เมื่อกี้ถามญาญ่าญาญ่าก็เหมือนจะแบบอึกอักอึกอักเหมือนกัน
น้องคงไม่รู้ฮะน้องคงไม่รู้ฮะ
ปกติคุยกับน้องคุยได้คุยแบบแอปกันดีกว่าใช่ไหม
จริงๆก็คุยพวกนั้นก็คุยกันเป็นแก๊งอยู่แล้วครับผมใช่เพื่อนกันนะพี่
สาวๆนี่ตอนนี้เราเจอใครบ่อยที่สุดคะ
น่าจะเจอย่ากับคิมบ่อยสุดฮะ
เมื่อไหร่จะได้ดูละครทั้งคู่
อีกประมาณจะเริ่มถ่ายอีกทีวันที่ 25 เดือนนี้ครับผมแล้วก็ น่าจะ on air ปีหน้า
จะไปถ่ายญี่ปุ่นกันอีกทีเมื่อไหร่คะ
สิ้นปีครับไม่ตุลาก็พฤศจิกา
รู้สึกไงบ้างเหมือนแบบคนโฟกัสเราแบบกับน้องญาญ่าแบบตอนนี้แบบโฟกัสเป็นจริงจังเงี้ย
ผมว่าก็โฟกัสมานานแล้วนะฮะ มีเรื่อยๆมาชินแล้วครับ
เบื่อไหม
เบื่อไหมตอบเบื่อไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวจะไม่โฟกัสกันแล้ว สวยแล้วนี่
เหมือนมีข่าวแว่วๆมาว่าไม้จะจีบญาญ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังไงคะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
ห่วงไหมคะ
ไม่
เรามีเห็นเขาคู่กันหรือเปล่าคะเราไม่ได้เห็นบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ดูครับ
ส่วนตัว
ถ้าเกิดว่าเขาสนิทกัน ว่าเขาก็แบบเรียนด้วยกันอะไรอย่างนี้ถ่ายรูป
อันนี้รู้ใช่ใช่
มีคนแอบเชียร์คู่นั้นเหมือนกันเรา
ครับเฉยๆครับ
คิดว่าไม้น่าจะแบบผ่านการสกรีนของเราไหมมาจีบญาญ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม้ได้มาคุยกับเราบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยคุยกับพี่ไม้แต่ว่าก็หวัดดียกมือไหว้หวัดดีฮะรู้จักกันไว้รู้จักกันเหมือนกัน
แฟนคลับ NY หลายคนก็เหมือนจะแบบแอนตี้แบบไม่อยากให้พี่ไม้เข้ามาเกี่ยวอะไรอย่างนี้
ก็แล้วแต่คนมองครับผม
ห่วงน้องไหมคะห่วงน้องญาญ่าไหม
ก็ห่วงเรื่องสุขภาพครับแต่ไม่ได้ห่วงฮะ
เขามีมาปรึกษาเรื่องผู้ชายบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเขาคงคุยกับแม่เขามากกว่า
เรามีไปปรึกษาน้องญาญ่าเรื่องสาวๆบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วมีคุยเรื่องของเรากันบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
แฟนคลับลุ้นเนาะเมื่อไหร่
ครับ
สักทีอย่างนี้
ครับ
คบหาดูใจอะไรอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้ดูพูดน้อยเนาะหรือเขิน
ไม่รู้จะพูดผมพูดมา 2-3 ปีแล้วพี่พูดอย่างเงี้ย
นั่นเองค่ะมันมีข่าวว่า อันนี้คนละเรื่องเลย
ครับ
ว่าเราค่าตัว มากกว่าพี่อ้ำถึง2 เท่า
โอ้ไม่หรอกฮะไม่หรอกครับไม่ถึงครับไม่ถึง
ค่าตัวก็ยังเหมือนเดิมปกติ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
หลายคนบอกช่วงก่อนเหมือนเราจะแบบดูดาวๆไปตอนนี้แบบกลับมาแล้ว
ก็มันไปเรื่อยๆฮะมันขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยฮะ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่
อย่าออกงานบ่อยอย่าออกงานบ่อยสิไม่รู้จะถามอะไร
ณเดชน์ก็ได้นะครับณเดชน์ก็ได้นะครับ
อายาล่าสุดเห็นมีข่าวว่าเราจะฟ้องข่าวที่มีข่าวว่าเรานอนกับพี่ณเดชน์ที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
ฟ้อง
แบบเหมือนทำให้เราเสียหายอะไรอย่างงี้
โอ้ย หนูว่า หนูไม่ฟ้องค่ะ ก็ มันก็อาจจะเป็นข่าวที่แบบค่อนข้างแบบ น่าเกลียดนิดนึงแต่ การที่เราอยู่ในวงการนี้เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันจะต้องมีข่าวเสียหายๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าหนูรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นทางพี่ณเดชน์รู้ว่าอะไรคืออะไรคือมันไม่มีอะไรค่ะมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องฟ้องค่ะ
ข่าวนี้ค่อนข้างแรงทำให้เราเสียหายเหมือนกันเราเป็นผู้หญิงมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมคะ
คือหนูว่าไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริง
อ่า
<laughs> ก็หนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบซีเรียสขนาดนั้นค่ะ
พ่อแม่เข้าใจใช่ไหมคะ
แม่ไม่ชอบค่ะแม่ก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เขาไม่ควรเอาอะไรแบบนี้มาพูดกันเพราะว่ามันไม่มีความเป็นจริงเลย
แต่แม่ก็ไม่ได้ให้ฟ้องหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
แม่ไม่ได้แม่ มันก็ต้องทำใจแหละค่ะว่ายังไงก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่แบบโดนข่าวแรงๆหรือว่าโดนข่าวที่แบบอาจจะไม่พอใจในคำถามอะไรแบบนี้ค่ะแต่ ไม่ถึงกับฟ้องหรอกค่ะ
ข่าวนี้แรงสุดไหมคะที่เคยเจอ
ค่ะน่าจะใช่น่าจะค่ะแต่หนูไม่ได้คิดอะไรไงคะหนูเลยแบบไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้น
พอมีข่าวแบบนี้ทำให้เรามีความระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม เวลาการที่อยู่กับพี่เขา
หนูก็ไม่ได้ไปไหนกับพี่เขาอยู่แล้วนอกจากแบบถ้าไปทำงานหรือว่าไปแบบไปกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ๆซึ่ง
ของพี่เกด
แบบอยู่ตรงนี้มันก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วค่ะแต่ยังไงรับประกันได้ว่ามันไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น
อยากจะบอกอะไรคนที่แบบเขาแบบกุเรื่องหรือปล่อยเรื่องนี้บ้างคะยาย่า
หนูว่าน่าจะเป็นแบบ พี่อาจจะตาเบลอหรือว่า <laughs> เข้าใจผิดมากกว่าค่ะก็ทุกคนก็อยู่ที่เดียวกันหมดอย่างที่เคยบอกอะค่ะมันก็เป็นโรงแรมเล็ก
ไม่ฟ้องแล้วแอบโกรธไหมคะ
ๆคือตอนแรกๆอะหนูก็ไม่ได้โกรธนะคะแต่ตอนนี้เริ่มแบบ ไม่มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะคือมันไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออเรียกว่าก็ไม่ติดใจหรอก
หนูก็ ใช่
แฟนคลับหลายคนว่าไงบ้างเขาให้กำลังใจ
แฟนคลับเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะมันเป็นค่อนข้างเรื่องที่เซนซิทีฟนิดนึงค่ะแต่ ส่วนตัวแล้วทั้งหนูกับพี่ณเดชน์ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่ามัน ไม่จริง
เราก็ชิลเนาะกับข่าว
ตอนนี้ไม่ชิลแล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็ ก็ไม่ได้เอาไปแบบใส่ใจเยอะขนาดนั้นค่ะเพราะมันไม่ได้มีแบบความเป็นจริงเลย
อ่ะ
ยาย่ามีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่ไม่หวังดีกับเราไหมอะ
หนูไม่มีอะไรจะพูดค่ะเพราะว่าหนูเข้าใจว่ามันต้องมีคนที่ชอบเราแล้วก็คนที่ไม่ชอบเราค่ะ
อ่ะล่าสุดถามมึงไหมบ้างล่าสุดที่มีข่าวเขาออกมาแก้ข่าวให้เราแทนเราเรื่องที่แฟนคลับว่าเราล่าสุดลงรูปเพิ่มอีกแล้วที่บอกคนหรือจุดๆๆเหมือนแบบคนหรือนางฟ้าอะไรประมาณนี้เหมือนเดินหน้าจีบเราเออ
มาปกป้อง
คือตอนที่เราถ่ายรูปกันนะคะหนูแบบว่าเอ้ยแป๊บนึงนะพี่ไมค์
อ่า เออ
ย่าต้องทำหน้าแบบเรียบร้อยก่อน
อ่า <laughs> รูปล่าสุดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยพยายามแบบ
อืมเออ
นี่เราไปมาหนูจะขำเขาก็เลยแบบมองแบบ
เออ
ก็อาจจะแบบบรรยายภาพ
เออ ได้เห็นใช่ไหมคะที่เขาลงล่าสุด
ใช่เห็นค่ะเพราะหนูแบบทำหน้าเป็นนางฟ้าทำหน้าเป็นนางฟ้าทำหน้าเป็นนางฟ้าแล้วพี่เขาถ่ายค่ะ
แล้วพี่เขามีท่าทีจีบเราบ้างไหม
เออ
ไม่มีนะคะคือรู้จักกันค่อนข้างนานแล้วตั้งแต่แบบพี่เขาเข้าเรียน
อืม
เขาก็ไม่ได้จีบ
หรือว่าเขาจีบแบบเนียนๆหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ถือว่าสนิทกันไหมคะกับพี่ไมค์
ก็สนิทนะคะเพราะว่าแบบตอนที่ไปเรียนเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเข้าใจว่าเราแบบบางทีเราก็เหนื่อยแบบไม่อยากคุยกับใครบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นแบบคนในวงการด้วย
FC NY หลายคนก็เหมือนจะแอบ แอนตี้พี่ไมค์นิดนึงพี่ไมค์ก็ห่วงเรา
โอ้ยอย่าไป anti โอ้ยอย่าไป anti เขาเลยค่ะเขาก็แค่ทำหน้าที่ของเขาในการเป็นนักแสดงเหมือนกับหนูค่ะ
เออ ถ้าสมมติ เขาจีบเขามีหวังไหมคะ
หนูว่าเขาไม่จีบอะค่ะแล้วก็
เออ
มัน หนูว่าเราตั้งใจเรียนกันดีกว่า
แสดงว่าไม่มีหวังเนาะ
ตอนนี้ยาย่าเจอใครมากที่สุดคะถ้าเป็นแบบเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมจะบ่อยที่สุด
อ๋อ พี่ณเดชน์นี่ถือว่าเจอบ่อยไหมคะ
พี่ปอมั้งคะ
ถ่ายละคร
ถ่ายละคร
อืมอืมอืมเอาเป็นว่าไม้นี่หมดสิทธิ์คิดว่าจะมาเป็นแฟนเลยเนาะ
ดาวเรือง โอ้ยหนูว่าพี่เขาก็ไม่คิดจะจีบหนูด้วยละค่ะคือเขาบอกว่า yeah you แบบ you're so แบบผู้ชาย you แบบ so ติงตองอะไรแบบนี้
โซติงตอง อ่ะจบมีประเด็นหนึ่งได้ข่าวว่าณเดชน์มีอินสตาแกรมแต่ว่าไม่ใช้ชื่อตัวเองแล้วก็เหมือนแอบคุยกับเราเหมือนแฟนคลับไปเห็นพอรู้พอแฟนคลับรู้เขาก็เลยเปลี่ยนลบไปเหมือนแบบมีไอจีขึ้นมาแบบเงียบๆไม่รู้ที่ไม่บอกใคร เออ
อันนี้เราว่าไปถามพี่ณเดชน์ดีกว่าค่ะ
เออ
<laughs> แต่ส่วนตัวค่ะถ้าหนูต้องแบบไปอ่านคอมเมนต์ทุกอันหนูอ่านไม่ทัน
เออ
ไม่
ค่ะ
แสดงว่าเออ
ไหวเนาะเพราะมันเยอะ
แสดงว่าเราก็รู้ว่าเออพี่ณเดชน์เขาก็เล่นหรืออะไรยังไง
มันมีหลายคนค่ะที่เล่นเป็นพี่ณเดชน์
อืมแต่ส่วนตัวเขาอะค่ะเขาเล่นไหมคะ
อันต้องไปถามพี่ณเดชน์ค่ะ
แต่เขาเคยมาบอกอะไรเราไหม
เออ
เขาเคยมาบอกว่าเขาเล่นหรือไม่เล่นอะไรยังไง
เออ เออเหมือนแบบเล่นเป็นใช้ชื่อคนอื่นแล้วก็เหมือนได้ follow คุยกับเราเออได้คุย
มาส่องเราอะไร
เฮ้ยมาส่องหนู
คอมเมนต์กันไปกันมาเออ
คือเราก็แชร์รูปกันอยู่แล้วในกลุ่มอะค่ะไม่ต้องใช้อินสตาแกรมก็แบบสามารถแบบคอมเมนต์รูปกันได้อยู่แล้ว
เออเออ เออ เอาเป็นว่าเขาเล่นไม่เล่นให้ไปถามเขาเองใช่ไหม
ใช่
จบปึ้ง เอานะ
ตอบไม่ถูก
โซ่พอถือ
ย่าเขาเรียกย่ามองกล้องย่า
อ๋อ
จอเขาเรียกมองกล้องย่า
นี่เรามีเสื้อนะคะจากงานเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ หลายคนรอดูก็ขออภัยด้วยนะคะอาจจะแบบ
ใช่ เดี๋ยวตัดให้ใหม่เนาะ
ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ
นะคะณเดชน์ ญาญ่าจะมีละครคู่กันเรื่องอะไรนะคะตอบถูกต้องแล้วก็มากที่สุดก็รับไปเลยนะคะเสื้อจากเลเนี่ยแหละค่ะ
หาซื้อไม่ได้นะคะเสื้อสวยมากด้วยตัวนี้
ใช่ไซส์ใหญ่ด้วย จุงเบยนะคะ
ฮะ
ได้ค่ะดีคอมเมดี้โอรักกันเหนียวแน่นตั้งแต่